จังหวัดอุตรดิตถ์ฝ่ายปกครองลงพื้นที่เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเต็มกำลังหลังพายุ บัวลอย ถล่มหนักพร้อมส่งแรงใจให้ทุกครอบครัวปลอดภัยและเข้มแข็ง จากเหตุการณ์ได้เกิดพายุถล่มและฝ่ายปกครองนายอำเภอปลัดอำเภอ สมาชิกอสชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพายุบัวลอยอย่างเร่งด่วน พร้อมจัดกำลังเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอดทั้งคืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ขอเป็นเป็นกำลังใจและขอบคุณฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนมูลนิธิรวมถึงจิตอาสาในพื้นที่ที่ให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงที ขอให้ทุกคนปลอดภัยและผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้โดยเร็ว ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอุตรดิตถ์หลังพายุโซนร้อน บัวลอย ฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ส่งผลกระทบแล้ว สาม อำเภอรวมกว่า สองพัน ครัวเรือน โดยฝ่ายปกครองนำกำลังอพยพผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่เสี่ยงอันตราย พร้อมจัดหาอาหารและสิ่งของจำเป็นเข้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเราพร้อมอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์ เพื่อฟื้นฟูและบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเต็มกำลัง